ครับ วิธีทำยาฆ่าหญ้าแบบนี้นะครับ ดู พ่นตามรอบต้นฟักทอง น้ำตาล น้ำตาลตรากระต่ายนะครับ 3 ถ้วย ประมาณ 3 ถ้วยอย่างนี้นะครับ เต็มๆ ครับ ถ้วยใหญ่ๆ หน่อยนะครับ ใส่ในกะละมัง 3 ถ้วยนะครับ นี่ครับ 3 ถ้วย
โอ้ 3 ถ้วย
แล้วก็เกลือ เกลือตา เกลือ เกลือเป็นเม็ดนะครับ เป็นเม็ดใหญ่ๆ นี่นะครับ ใหญ่ๆ 3 ถ้วยเหมือนกัน นี่ครับ 3 ถ้วย แล้วก็เอาน้ำนะครับ เอาน้ำใส่ในนี้นะครับ แล้วก็นี่ถังสโลนะครับ คนครับ เอามือคนเลย หรือถ้าไม่ใช้มือก็เอาไม้หรือว่าเอาอะไรคนก็ได้ คนให้มันละลายนะครับ อย่างละ 3 ครับ น้ำตาล 3 เกลือ 3 ครับ รับรองว่าหญ้าทุกชนิดตายหมด ยกเว้นใบแหลมครับ ถ้ามีใบแหลมเยอะก็พ่นไอ้ยาใบแหลมครับ เพราะว่าฟักทองเป็นใบกลม พ่นฟักทองไม่ตายนะครับ แต่ไอ้พวกนี้มันก็ เวลาพ่นเวลามีแดดนะครับ ประมาณ 8 โมงถึง 3 โมงครับ ถ้าหลังจาก 3 โมงก็ ถ้ามีแดดอยู่ก็ 4 โมง ถ้าไม่มีแดดก็ เก็บ เก็บ สลู นี่นะครับ ไม่มีมือกล้องนะครับ ทำเอง โอ้โห เทไม่ได้เลย นี่ครับ เอาถังนี้เทใส่เลย เดี๋ยวทำกล้องดีๆ ก่อน โซ่ก่อนนะ นี่นะครับ ใส่ไปเลย ค่อยๆ ใส่นะครับ ทำจนมันเต็มไปเลย จ้า โทรศัพท์ตกนะ หนูซื้อใหม่ ซื้อปอไทยหนัง เนี่ย ยศสักที แม่โม่ปอกคง
ปลาไหล ปลาไหลเหรอ
เอาถังมาลูกพ่อ
ฮะ
ถังนู่นน่ะ
ถังนู่นเหรอ
เอามา
เอาเหรอ
ใช่เหรอ แล้วก็ตักน้ำใส่ใหม่ แล้วก็คน
คนไม่ได้หรอก
คนได้
คนได้ คนได้เหรอ
ให้มันเต็มเลย แล้วก็คนใหม่
ว่ามันใส่เหรอ ใส่ก็ได้เหรอ ใส่ไม่ได้หรอก ที่ทางหนึ่ง ไม่ยัง
เป็นเส้นมาไป เดี๋ยวแล้วก็ยกหนึ่งครกก็นะ
นี่อยู่ที่ลูกโป่งนะ ที่ไล่อยู่ลูกแค่ลูกโป่ง ลูกแค่ลูกโป่งนะพ่อ ปุ่ง แค่ลูกโป่ง
นี่นะครับ เต็มแล้วครับ เหลือเท่านี้นะครับ เหลือนิดเดียว อย่างละสามนะครับ เกลือกับน้ำตาลนะครับ อย่างละสามถ้วย ถ้วยใหญ่หน่อยนะครับ ประมาณน้ำตาลกับเกลือนี่ครึ่งถังนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมฉีด อันนี้คือเกลือโดน แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ ดูหญ้าตายนะครับ เริ่มตายแล้วเนี่ย ถ้าอันยังไม่ได้พ่นก็อย่างนี้นะครับ เขียวๆหน่อย ดูนะครับ ดูตามกองนี่นะครับ อันนี้คือที่พ่นเสร็จ ประมาณ 3 ชั่วโมงเนี่ย ตอนเช้าผมพ่นนะครับ นู่นครับ เมีย รับรองตายแน่ครับ พ่นตอนมีแดดนะครับ ถ้าไม่มีแดดก็ไม่ต้องพ่นนะครับ เพราะว่าเกลือมันจะฆ่าไม่ได้นะครับ ถ้ามีแดดก็ตายดีหน่อย ประมาณพ่น 8 โมงถึง 3 โมง นี่ครับวิธี